พระเดชพระคุณพระราชกิตติเมธี รองเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีวัดเขียนเขต พระอารามหลวง พร้อมด้วยพระครูวิจิตรอาภากร เจ้าคณะอำเภอคลองหลวง เจ้าอาวาสวัดสว่างภพ และนางสาวอภิสราเกตอิน นายอำเภอคลองหลวง ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม การจัดเตรียมพื้นที่และความพร้อม สนามสอบบาลีสนามหลวง ประโยคหนึ่ง สอง ปริญญาธรรมประโยคสาม บาลีศึกษา หนึ่ง สอง และบาลีศึกษา สาม ณ ห้องแก้วสารพัดนึกหนึ่งและสอง สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ในการนี้พระมหาสุธรรม สุรัตโน ปริญญาธรรมเก้าประโยค ผู้อำนวยการสำนักพระปริยัติธรรม พระมหานพพร ปุญญชโย ปริญญาธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พระมหาวิทยา จิตตชโย ปริญญาธรรมเก้าประโยค เลขานุการสำนักศาสนศึกษาวัดพระธรรมกาย ได้เข้ารับฟังข้อมูลและคำแนะนำในการจัดสนามสอบ โดยในส่วนพิธีการได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีและอำเภอคลองหลวง ทั้งนี้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดพระธรรมกายได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสนามสอบบาลีสนามหลวงแห่งที่สองของจังหวัดปทุมธานี ซึ่งคาดว่าจะมีผู้เข้าสอบจำนวนกว่า หนึ่งพันหกร้อย รูปคน โดยจะดำเนินการจัดสอบพร้อมกันทั่วประเทศ ตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมสนับสนุนการจัดสอบ โดยติดต่อเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารและน้ำปานะ ได้ที่โรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดพระธรรมกายค่ะ